สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้แม่ดอลล่าพาเพื่อนๆมาดู ใบใหม่ของ ห่อเงินห่อทองหรือว่าเศียรนาคราชนะคะเพื่อนๆ ใบใหญ่มากค่ะใบใหญ่จริงๆสมบูรณ์แบบมากแล้วก็ ปื้นด่างของเขาเนี่ย ด่างไปทั้งใบเลยค่ะนี่ค่ะเพื่อนๆเป็นปื้นเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ประไปทั่วทั้งใบเลยค่ะ เป็นใบที่ใหญ่มากค่ะ ตอนนี้คือสอง สองใบนี้นะคะ ใบนี้กับใบนี้เนี่ยไม่ห่อเลยค่ะ เพียงแต่ม้วนเข้า ตรงปลายนะคะเพื่อนๆ ส่วน ตรงกลางแล้วก็ปลายใบนี่ไม่ม้วนเลยค่ะ อ้าเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ เป็นเหมือนการแผ่พังพานของ เศียรนาคเลยนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ ปลายใบที่ตวัดขึ้นนะคะ อ่าถ้าเขาคลี่เต็มๆเนี่ย สองสามฝ่ามือเลยนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะดูสิ อันนี้ใบ ใบ ใบรองจากตัวนี้นะคะ ใบตัวนี้ก็คือใบใหม่นะคะ นี่ค่ะ ใบใบใหม่ยิ่งแบบ ใหญ่มาก ใหญ่จริงๆค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะ เนี่ย เป็นอย่างนี้เลยนะคะเพื่อนๆค่ะ ใบใหญ่สมบูรณ์แบบนะคะ แล้วเขาก็คงไม่ห่อนะคะเพื่อนๆก็คือ จะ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 ห่อเฉพาะปลายใบอย่างนี้นะคะ ปลายใบแบบนี้ค่ะเขาห่อส่วนตรงกลางใบเขาก็จะแผ่ออกอย่างนี้ค่ะ ลักษณะของใบเนี่ยใบล่างๆนะคะ ตอนฟอร์มเขายังมาไม่เต็มนะคะเพื่อนๆเขาจะห่อ ห่ออย่างนี้เลยค่ะห่อมิดชิดเลยนะคะ เนี่ยค่ะห่อม้วนห่อเลยค่ะ นี่ค่ะพอสองใบที่ ใหญ่นะคะ โอ้โหกลับไม่ม้วนนะคะ เป็นการแผ่ออกนะคะเพื่อนๆสวยงามค่ะสวยงามแล้วใบนี้ปื้นด่างแบบ ประไปทั้งใบเลยค่ะนี่ค่ะฝั่งนี้ก็มีค่ะ นี่ปื้นด่างของเขาค่ะเพื่อนๆ สุดยอดมากเลยนะคะ ด้วยความที่น้ำถึงปุ๋ยปุ๋ยถึงแดดถึงแล้วก็เขาไม่มีโรงเรือนนะคะแม่ดอลล่าไม่ได้เลี้ยงในโรงเรือน เลี้ยงให้เขาได้รับสัมผัสกับธรรมชาตินะคะ เมื่อเขาได้รับน้ำฝนเนี่ย การเจริญเติบโตของของต้นไม้เนี่ยจะเป็นไปแบบก้าวกระโดดเลยนะคะเพื่อนๆ มหัศจรรย์จริงๆนะคะ นี่ค่ะ ห่อเงินห่อทองนะคะ ก็ปลูกไว้แก้เคล็ดนะคะ เพื่อนๆท่านไหน อ่าที่เก็บเงินไม่อยู่นะคะ ก็ปลูก อ่าต้นนี้นะคะ เป็นการแก้เคล็ดนะคะ แล้วก็ ใช้ป้องกันสัตว์เลื้อยคลานนะคะ เข้าบ้านนะคะเพื่อนๆ โบราณว่าไว้อย่างนั้นนะคะ ห่อเงินห่อทอง ตอนนี้คือลำต้นก็ น่าจะหนึ่งเม็ดแล้วนะคะเพื่อนๆหนึ่งเม็ดแล้ว แล้วก็หลอดใบใหม่ก็ออกค่ะเนี่ยค่ะ หลอดใบใหม่ท้องแตกแล้วค่ะเนี่ย เพื่อนสังเกตนะคะนี่ค่ะ เนี่ยเขาจะแตกออกมานะคะ ก็จะเป็นหลอดใบใหม่เลยนะคะเพื่อนๆค่ะ แล้วแม่ดอลล่าก็ไม่แน่ใจว่านี่คือหน่อของ ห่อเงินห่อทองหรือเปล่านะคะ โน่นตรงโน้นนะคะเนี่ยค่ะ เดี๋ยวแม่ดอลล่าพาไปดูฝั่งโน้นนะคะ ดูโคนต้นของเขาค่ะ โคนต้นนะคะ ใหญ่มากค่ะ สองมือโอบนะคะ เป็นไม้มงคลค่ะ เป็นไม้มงคล ปลูกเรียกโชคนะคะ เรียกโชคลาภเข้าบ้านค่ะนะคะ เพื่อนๆ นี่ค่ะ ไม่แน่ใจว่าเป็นหน่อของเขาหรือเปล่าหรือว่า เอ่อเป็น ว่านชนิดอื่นที่ติดดินมานะคะ ก็รอการคลี่ใบของเขานะคะว่าการคลี่ใบของเขาเนี่ยจะเป็นห่อเงินห่อทอง หรือว่าเป็นว่านชนิดอื่นที่ติดดิน อ่า มากลบหน้ากระถางของห่อเงินห่อทองนะคะ เวลาแม่ดอลล่ารื้อกระถางเนี่ย แม่ดอลล่าจะไม่เอาดินทิ้งนะคะ ก็จะปรุงดินใหม่ก็คือการเติมปุ๋ยคอกแล้วก็ผสม อ่าพวก ดินหมักใบไม้เข้าไปนะคะ ปรุงดินใหม่ ดินเดิมๆก็ไม่ได้ทิ้งนะคะเพื่อนๆค่ะ นี่ค่ะ ดูค่ะ สวยงามจริงๆค่ะเพื่อนๆ สวยสวย หลงไหลได้ปลื้มกับต้นไม้ค่ะเพื่อนๆค่ะ ต้นอื่นๆก็สวยนะคะ แต่ว่า แม่ดอลล่าไม่คาดคิดว่า เขาจะใหญ่ขนาดนี้นะคะ ใบเขาจะใหญ่ขนาดนี้ แล้วก็ไม่ได้ คาดคิดว่าใบเขาจะแผ่ออก ไม่ม้วนเข้า นะคะ พอเลี้ยงมาแบบ ฟอร์มมาเต็มๆเนี่ย ก็ ทึ่งเลยค่ะ ทึ่งเลย ทึ่งเลย นี่ค่ะ โอ้ สุดยอดสุดว้าวนะคะ นี่ค่ะ ผูกด้ายแดงไว้ค่ะ เรียกโชคเรียกลาภนะคะ <laughs> ก็เฮงอยู่นะคะ ก็ปังอยู่นะคะ เพื่อนๆค่ะ นะคะ นี่คือห่อเงินห่อทองนะคะ ที่แม่ดอลล่าเอาลงดินค่ะเพื่อนๆค่ะ เป็นห่อเงินห่อทองต้นคู่นะคะ เป็นสองต้นปลูกข้างกันค่ะ การเจริญเติบโตของเขาเนี่ยเป็นไปอย่างช้าๆนะคะเพื่อนๆ คือเขาต้องฟอร์มรากของเขาเนี่ยให้สมบูรณ์เต็มที่ แล้วก็ฟอร์มโคนต้นของเขาให้สมบูรณ์เต็มที่นะคะ แม่ดอลล่าสังเกตว่า พอ รากเขาเดินดีนะคะ ลำต้นเขาเริ่มใหญ่ขึ้น หลอดใบใหม่ก็จะออกเร็วค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะ ออกเร็วออกมาแล้วก็ห่อเลยนะคะ ใบหนึ่งใบสองเนี่ยไม่ห่อนะคะเพื่อนๆ เป็นแผ่ออกอย่างนี้เลยค่ะ นะคะ นี่ค่ะ ตอนนี้แม่ดอลล่าให้ปุ๋ยของเขาครั้งหนึ่งนะคะ ให้บริเวณรอบโคนต้นค่ะ คือขุดนะคะ ขุดบริเวณรอบโคนต้นแล้วก็เอาปุ๋ยคอกลงนะคะ แล้วก็รดน้ำให้ชุ่มค่ะ ตอนนี้คือสังเกตว่าเขาเอ็นหาแสงนะคะ เนี่ยค่ะลำต้นเขาจะเอ็นเอ็นหน่อยๆนะคะ เพื่อที่จะหาแสง เป็น ต้นไม้ที่ชอบแสงแดดจัดๆนะคะ เพื่อนๆ ห่อเงินห่อทองเนี่ยเหมือนกับถุงเงินถุงทองเลยค่ะ ถุงเงินถุงทองก็เป็นต้นไม้ที่ชอบแดดนะคะ ทิศที่ปลูกจึงเป็นทิศตะวันออกนะคะ เพื่อนๆค่ะ ทั้งห่อเงินห่อทองและ ถุงเงินถุงทองนะคะ นี่ค่ะ หลอดใบใหม่ออกมาเพิ่มนะคะ แล้วก็ใบเดิมเนี่ย จะแก่ช้านะคะ แต่ใบใหม่นี่มาเร็วนะคะ หรือไม่ก็ใบใหม่นี่มาเร็วกว่า การยุบตัวของใบเดิมนะคะ ต้นห่อเงินห่อทอง จึงมีหลายใบค่ะ ต้นนี้หนึ่ง สอง สาม สี่นะคะ ห้าใบค่ะเพื่อนๆ ห้าใบเลย นี่ค่ะ เป็นลักษณะนี้นะคะเพื่อนๆ จากต้นเล็กๆนะคะ เล็กๆ แยกออกจากกระถางแม่นะคะเพื่อนๆ แล้วตัวนี้คือมือไปโดนค่ะ ต้นเขาใบเขายังขาวๆอยู่เลยนะคะ ตอน ตอนที่เอามาปลูกเนี่ย ก็ตอนนี้ก็เริ่มโตแล้วค่ะ ได้กี่ใบ ต้นเล็กนี่สี่ใบนะคะ ต้นใหญ่ห้าใบค่ะเพื่อนๆค่ะ สุดยอดมากเลยนะคะ เขาชอบปุ๋ยคอกค่ะ เพื่อนๆชอบปุ๋ยคอกนะคะ ห่อเงิน ห่อเงินห่อทองหรือว่าเอ่อ กับถุงเงินถุงทองนี้ชอบปุ๋ยคอกนะคะ ปุ๋ยคอกปุ๋ยขี้วัวนะคะเพื่อนๆค่ะ ส่วนหน่อที่แยกออกใส่กระถางไว้นะคะ ตอนนี้ก็คือ ออกหลอดใบใหม่เพิ่มค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ ได้หลอดใบใหม่เพิ่มนะคะ จะสังเกต <coughs> สังเกตได้ว่าลงกระถางเนี่ย จะโตเร็วกว่าเอาลงดินค่ะเพื่อนๆค่ะ เขา เหมือนกับว่าเรา เราควบคุมดินของเขาโดยที่ไม่ได้หกไม่ได้ หายไปไหนนะคะ ดินก็อยู่ในกระถางปุ๋ยก็อยู่ในกระถาง เขาก็ได้รับอาหารอย่างเต็มที่ นะคะ ส่วนที่ลงดินนั้นก็คือรากเข้าไปไกลเขาก็หาอาหารนะคะ ถ้าเราให้ปุ๋ยไม่เพียงพอเขาอาจจะโตได้ช้าหน่อยช่วงแรกนะคะ พอช่วงต่อไปถ้าเขา รากของเขาเดินได้ดีนะคะ อย่างลงลึกอย่างนี้ค่ะ นั่นก็ทำให้ต้นไม้เราโตเร็วนะคะ เพราะว่าเขาหาอาหารได้เก่งค่ะเพื่อนๆค่ะ นี่แหละค่ะ ส่วนต้นที่ย้ายจากเข่งนะคะ เปลี่ยนจากเข่งมาลงกระถางเนี่ย ตอนนี้คือ ฟอร์มมาเต็มแล้วค่ะ ฟอร์มมาเต็มคือรู้ไงคืออ่า เขาแผ่ออกนะคะ ฟอร์มเขาสวยแล้วนะคะ เขาแผ่ออกอย่างนี้ค่ะ เป็นรัศมีอย่างนี้นะคะ แล้วก็ออกหลอดใบใหม่ได้ถี่นะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ ได้เร็วออกหลอดใบใหม่ อนาคตก็คือ ต้นแม่ถุงเงินถุงทอง เอ้ย ห่อเงินห่อทองอีก ต้นหนึ่งค่ะ เพื่อนๆค่ะ นี่ค่ะ สวยงามค่ะ ห่อเลยนะคะเนี่ย ปลายใบที่ตวัดขึ้นนะคะเพื่อนๆ การปรุงดินก็ ดินหมักใบไม้ผสมปุ๋ยคอกนะคะเพื่อนๆ แล้วตัวนี้ก็คือแม่ดอลล่ารักษาความชื้นเขา ลองดูก็เอาแบบ กาบมะพร้าวสับเนี่ยค่ะ มาคลุมหน้า หน้ากระถางไว้นะคะ นี่ค่ะ สวยงามค่ะ เพื่อนๆท่านไหนที่อยากปลูกห่อเงินห่อทอง หรือว่าเศียรนาคราชเนี่ย เขาเป็นต้นไม้ที่สูงใหญ่พอสมควรนะคะ ต้องมีพื้นที่ให้เขานะคะ ไม่มีดิน คือเป็นพื้นซีเมนต์ก็ปรุงดินใส่กระถางแล้วก็ เอาเขาลงปลูกได้ค่ะ เขาโตได้นะคะ อย่างต้นนี้ที่แม่ดอลล่าเลี้ยงก็โตได้ค่ะ โตแล้วสวยมากค่ะเพื่อนๆค่ะ สวยจริงๆ นี่แหละค่ะ วันนี้แม่ดอลล่าก็พาเพื่อนๆมาดูใบอันใหญ่โตของ ห่อเงินห่อทองนะคะเพื่อนๆ ใหญ่มากค่ะ ใหญ่จริงๆ หนึ่งฝ่ามือสองสามสี่ สี่ฝ่ามือเลยนะคะ ถ้าคลี่ออกเนี่ย ใบใหญ่เบ้อเร่อเบ้อเท่อเลยค่ะ สวยนะคะ สวยแล้วก็เฮงแล้วก็ปังด้วยนะคะ คนปลูกนี่เฮงมากเลยค่ะนะคะ เพื่อนๆค่ะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ที่แวะเข้ามาชมคลิป เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ